บ่าวคำน้อย สมมุติเราไปเห็นผู้สาวนี่เรามักนี่เราเราไปว่าแนวใด
จัก
<laughs> ไปไปยิ้มใส่ยิ้มใส่นี่วะ
อืมใช่อยู่ที่
เออว่าแล้วว่าอะไรว่าเอาเอาค่อยบ่นี่วะ
เออ
เอาเอากันบ่เดี๋ยวนี้วะ
อืมตอนนี้บอกอันอีพ่อนี่มีเงินก็เอามีเงิน
เขาบอกว่าเขามีเมียแล้ว มีเมียยามันผู้บ่าวจิมาล้มเอาก็ยามัน
เออ
เขานี่จิล้มเจ้าเขาจิล้มเจ้าแต่บ่ฮู้ล้มยามันยามันนี่ แกะมันอุ้ม
เออบันนาแวนเขาก็
อันนี้ก็ว่าอยากได้
เอ อที่ชอกเบิ้
ไปชอกพุ่น
ง
ไปเบิ่งเนาะ
อืม
ไปชอกพุ่น
อืมไปชอกเพิ่น
อยู่ไกลบ่
บอกไกลอยู่เนี่ย
ไปชอกกระเทศบรรณเวนหันนั่นแหละก็ได้
ชอกบันนาแวนหัน
อืม อืมอืมลูกจอมเป็นหยังเครียดบ่
บันนา
จอมเป็นเครียดเออ แซ่บกว่าหมู่
นี่น่ะ
แซ่บ
เออ
อืมอมยังเนี้ย
เออ เด้สสาลีมาแล้ว สบายดีสาลี
แดงว่าเด้
อีนายอาจีออกมา
เออ
เนี่ย
แม่นบ่
แต่ไอ้เท่ไอ้เท่ก็ตักคำน้อยแ
อืม
เห็นบ่
อ
เห็นอาจีบ่
เขาทำอันมียิงหันมักคุยบ่
เออ
เอาไอ้
อันนี้บ่ฮับปากเนอะว่ายัดจมูกจิกัด บ่ไปเนี่ย
ก็ ไอ้นี่ก็ไปเห็นนะ
<coughs> จมูกน่ะ
หมู่เขากัดไอ้ก็เห็นเนี่ย
อืม
อยู่พุ่นโอ้มีช้างลาย
เนี่ยนี่นะ
มีช้างอยู่ป่ะ
เอออยู่ที่
เออ
มันไปนั่นบ่ฮับปากบ่ฮับเอิ้นเด้อมันยันจมูกเขากัดได้
ช้าง จักมันเจ้าหัน
<laughs>
<laughs> อันไปกับ อันไปก็ออกทางนี้ก็ไปปุกเฮือนอยู่พุ่นอีตึม <laughs> นะ
เอ อโอ้นะอันไปฮอดพุ่น อันเบิ่ง จบลาช่วงหันผู้แมวหัน เขาเอาหูชิ้นดิละอยู่หัน เอาปอนแน่ก็อยู่หัน
โอ้ท่านนาก่อน
เอาตุงเง่งก็อยู่หัน
บ่ นี่เนี่ยมาเฮาบอกอันอายนี่ว่า
บ่ได้เฮ็ดเยียกบ่
อายนี่ว่า น้องว่าจักได้เมียนะ
อืม
เออว่าอยากได้เมียซุนชอกมันบ่เห็น แล้วเอาบรรณลุ่มนี่ก็ได้ว่าเขาบอกทางชีเนี่ยก็ไอ้พ่อหันก็ว่าเออเออเออลูกไป ไอ้พ่อใหญ่นะ
เนี่ยเฮาไปสองคนไปอยู่รถไปไฟฮอดพุ่นลง
พ่อใหญ่อยู่ทางนี้
จอดทันกินแย่กินเหล้า ผู้ชาวเขามานั่งเขากอดเขาบ่ฮู้กอดบ่เขากอด
<laughs> ว่าเนี่ย
นี่บันอุ้มกับนี่ นี่ เขาว่าพวกบ่เฮ็ดเยียกก็อย่ามัน
เออ
ผู้บ่าวเฮ็ดบ่เฮ็ดเยียกก็อย่ามันไปโละเชอชายแฮวยามันได้ก็มาอันบ่ได้ก็อย่ามันมาเลยนะก็อย่ามัน เขาบอกว่าฮอดบันช่องท่องนี่นะ
แล้วเขาก็บอกหมดเนี่ยเขาก็บอกเอาเขา
เขาว่า
อืม
แล้วอันที่เอาเนี่ยบอกอันอีพ่อนี่มีเงินก็เอามีเงิน
เฮาเฮา เขาบอกเขาเขามีเมียแล้ว มีเมียยามันผู้บ่าวจิมาล้มเอาก็ยามัน
เออ
เขานี่จิล้มเจ้าเขาจิล้มเจ้าแต่บ่ฮู้ล้มยามันยามันนี่ แกะมันอุ้ม
เออบันนาแวนเขาก็จะเอาเขาเอาหมดเนี่ย
เออมีมีผู้สาวอยู่เนาะอยู่บ้านนาแวน
เดี๋ยวเยอะหันว่ายามัน
บันนาแวนก็หมดเนี่ย
ผู้หันผู้บ่าวก็จิมาล้มเอาก็ยามันแต่มัน เงินก็จะแต่งเฮ็ดดองก็ แต่งไปเท่านั้น นะเขาบอก
เออ เออ
เนี่ยเขาเบิ่งเดี๋ยวนี้เราบ่ไปละ
ไปบัก
ไปทำเบิ่งที่ลูกหันโอ้ไปกินนี่แล้วก็ไปซื้อเอาสิบสามขยุหันฟังเจ้าซื้ออำบองเด้อ
เอาเอาซูมองซ้ำนี่เนี่ยวะ
เอาหัวเยอะก็หัวใหญ่อืม
เออเอาห้วยใหญ่แล้วก็ตัดเอาเจ้าพุกนึงเขาเอาพุกนึง
อืม กับตีนเอาสอง
เอาสองอัน
นั่นก็มีตีน
อืม
ว่าหนึ่งทำนี้
เออเฮาอยู่พุ่นเฮาบ่มีตีนเด้
ตีนน่ะ เขาเอาไล่ติดตีน
ร่วมกันเกี่ยม
ติดตีนม่วงเนี่ยบ่ได้บ่ได้เทือ
เกี่ยมอยากได้วิทยุอยากได้มองเกี่ยมออกไปป่า
โอ้
เออ
เออออกไปป่า
โอ้
ไปใส่อีกแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่สนุกเมื่อกี้นี่พ่อคิงเราขอตื้มแสนหนึ่งเขาให้เราแสนหนึ่งแล้วมีสองแสนแล้วเราจะได้วิทยุ
นี่ทำทองแท่นแล้วข้อนำผู้เบ้านี่แล้ว
เออ
ยัน
นี่
ถ้าว่าถ้าว่าก็เลยว่า
คุณยันก็บ่โพแล้ว
เราก็บัตร
นี่ลูกว่าได้อันเงินขายซีนขายหยังเราให้จงไว้แด้บ่จักได้เครื่องเราไปซื้ออันนี้ไปซื้อแต่เหล้า
เออ อืมพอชื่อคาเฟ่ชื่อบางเมียงหมดแล้ว
อืมกินกินแต่
เออ
อืม
เหล้ามันก็บ่ด
กินกินเหล้ากิน
ี มันกินเหล้ามันกินแล้วก็มันเมา
แย่แด้กินอร่อยแด้แล้วก็
ไปซื่อๆ
เออ
ชื่อมักม่วงแด้แล้วไปเฮ็ดคำบุญบันอุ้มหัน
บ่บ่ได้ฟัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาก็เลยว่าถ้าให้ถ้าให้บุญน้ำพาไปซื้อเนาะจังจังฮู้เนาะว่ามันอันใดเป็นเป็น
หน่อยนึงเลย แจดเอาฮือเงินหันเนี่ยยิงปืน พรังพรังพรังเลยก็เขาเชื่อเชื่อหัน เก็บมาเชื่อหันยิงถือสามบาทสี่บาทนะ เขาก็เอามา
อืม
ว่านอนนี้บ่ได้นอนอันนอนก็ได้เงิน
เลย
อืมอันนี้เขาบ่นอนยันผู้สาวเขาโลมาหลายคน
ปากตัว
นี่มา
บ่ปากตัวเองรอดเนาะ <laughs> กันกันแน่นเอาสู้กันคืออยู่
เวลายิงทึกแล้วตกช่องอันแล้วยิงทึกก็ตกช่องอันเขายิงก่อนตกก่อนแล้วผู้สาวบันอุ้มนี่ยิงรุ่นก็ตกน้ำหมู่กันหัน
เกลือ
เขาเบิ่งเบิ่งแล้วเขาว่านอนแล้วเขาบ่นอนแล้วเอาแล้วเก็บมาแล้วนี่มามันนอนนี้
สลีไปใส่สลี
ยานแล้วยานผู้สาวน่ะหลายคน
มีลิ้นพินได้
วันอุ้มน่ะ
เป็นอย่าง เป็นอย่างสลี
ว่าวันอุ้มหันว่าพี่เจ้ามีเมียยามัน แต่มันบ้านนี้ก็มีผู้เบาบ่อึดนะแม่นเนาะบ่อึดแล้วผู้เบาน่ะ เนาะ
เลย
ลูก
วะ
บ่อึดบ่ยากเนาะ
เออ ผู้สาวเด้ผู้สาวมีหลายบ่
เออไปพุ่น
มีอยู่เนาะ
อืม
เออมาคำน้อยเด้ยังยังอยากอยากได้เมียใหม่อยู่บ่
เอออันนี้ก็ว่าอยากได้
เออเฮาจะชอกเบิ่ง
ไปชอบพุ่นก่อน
ไปเบิ่งเนาะ
อืม
ไปชอบพุ่น
อืมไปชอกเพิ่น
อยู่ไกลบ่
อืมบ่ไกลอยู่เนี่ย
ไปชอบประเทศบรรณเวนหันนั่นแหละก็ได้
ชอกบรรณเวนหั่นบรรณเวนก็
อืม อืม
ไปชอกเบิ่งบรรณเวนเบิ่งบ่ได้ก็
เฮาเฮาได้ทุนนึงแล้ว
ไปชอก
เฮาได้ทุนนึง
บรรณงิม
ได้พูดเรื่องแล้ววะ
แล้ว
เบิ่งบ่ได้ก็ไปชอกคนไท
เออ
<laughs> บ่ได้บ่ได้พามานำบ่
ยฮะ
บ่
เออ
เมียยานแน่
เออเมียเก่านี่ยาน
เมีย อืมบ่ มัน
เออเมียผู้นั้นยานบ่บ่มานำเนาะ
โอ้มันเมียเฮาหันแนวปั้นลูกมันก็ว่าเอิ้นยานนะเขาย่านเขาย่านเขาผิดกันเขานี่
เออ เออ
เออ
เขานี่ไปป่าอันอยู่
เนาะ
เออ
บ้าน
ได้ผู้หนึงแล้ว
อืมได้ผู้นึง
เออ
อันเบิ่งเบิ่งเขาให้เป็นลูกเนอะเออแม่นแหละเมียเฮาเนี่ย <laughs> เมียเฮาอยู่อันบรรณเวนนะแปะบรรณเวนมันจะพัน
เออ เมียนั้นให้พร้อม
อืมมีลูกลูกแด่ ลูกอันเชือนอันนั้นนะ
ลูกชาวจักเถอะจักคนคนเดียว
เนี่ย คนเดียว
เออผู้สาวมันมีลูกแล้ว
เออลูกสาว
เดยเดย
อายเมาแหละเฮ้ย
ชุกเนี่ย
โอ้ยคูณมาแล้วไอ้คูณมาแล้วไอ้คูณนั่นเองเนาะ
ว้า เออโธนี่ก็มีนี่ก็มีโอ้โธ
หม้อยังนี่ไอ้คูณหม้อยังนี่ หม้อต้มไข่พี่น้อง
ถูกไก่
เออต้มไข่
ไข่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 
สติ๊กไปไปในไปบ้าน เออ
ไปอาชื่อเอาเมียง
ไปซื้อเมียง
ช่องบัง ช่องบัง
น้องลี่เอาเอาไว้
<laughs> คูณคูณนะพี่น้อง บอกคูณ เออบ่ บ่คำน้อย สมมุติเราไปเห็นผู้สาวนี่เฮามักนี่เฮาเฮาไปบ้านอะไร
แจ๊ก
<laughs> ไปไปยิ้มใส่ยิ้มใส่นี่วะ
อืมใช่จริง
เออว่าแล้วว่าอะไรวะเอาเอาค่อยบ่นี่วะ
ๆเออ
เอาเอากันบ่เดี๋ยวนี้วะ
อืมเขาบอกว่า มักเฮาบ่ว่าเอามักก็เอา
เอ
บอกที่แน่
อ
เอ๊ะเขา ไปบอก
บ่
บอกอันพ่อนา พ่อนาตุนวด นี่อีบุญน้ำนะคือกันเขาไปนี่
<laughs> เออ
คืออีมูนหันเนี่ย
เขาไปบอกบ่แม่นปีสามคน
พอคิงเด้พอคิงบ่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 อยากได้เมียใหม่ดอกเนาะ
ป่า
ก็อยากได้
เอ้ามีแม่มิตรเด้
อ่าอย่ามันอยากได้
เออได้ได้เมียสองก็ได้
อืมอยากได้เมียช่องก็ได้
เอออ่ะแม่แม่มิตรบ่ว่าหยังให้ป่ะ
อืมบ่ว่าหยัง
บ่ให้ป่ะ
อืม
เออคันมีถ้าว่ามีคนมักเฮาล่ะได้เนาะ
อืม
เออ แล้วมามานั่นเด้พอคิง มามามาอยู่นำเฮาได้บ่มาอยู่มีเมียสองคนอยู่นำเดียวได้บ่
อันปอกหนึ่งเนี่ยไอชุก
เลย
อีชุกปอกหนึ่งดิ
บ่ฮู้
อันนี้ปอกหนึ่งยังปอกหนึ่ง
เออ จังว่าแล้วบ่สุกบ่ฮู้ แม่นบ่คุณลืมบ่หลงบ่
เราเอามาหมด
เออ
เขาเอามาหมด
อืม
นี่จี
แม่นบ่บ่คุณ
อืมแม่นล่ะ
แม่นละ เออ เออ เออเออ เออสวัสดีได้เนาะ
อืม
เอาเมียสองคนก็ได้
อืมเอาเมียสองคนก็ได้
อืม ไอ้คุณได้ไอ้คุณบ่อยากได้เมียบ่ <laughs>
ที่นี่กับอันอีกคิงว่าบ่มีเมีย
เลย อืมอีคุณ
ไปชอบ
อีคุณเนี่ยบัดนี้อีคุณมี
อาหุ เล่าแด้ อีคิงก็ได้ คำน้อยก็ได้
เลย
เด้อ
อีคุณเราบ่เอาเมียเลยเนาะ
บ่อีคุณบ่เอา มันเอาบ่ให้มัน ตาจุฟก พุ่นแกล้มาที่จากรัว จากรัวเฮาบ่มัก เฮาที่เว้ายอกไปตลอดเอ้ยยังงวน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 
เอาว่าว่าเขาได้ผู้ใดตัดผมให้
ที่นี่
ตัดคนเดียว
กับพ่อคิงว่าอยากได้เมีย
ตัดเองวะ เออเอามาตัดนี้เลย เออ
ผมยาว
ว่าอยากได้เมีย
เออ
ทำพี่เนี่ยยาว
เอา อันเอาเมียนี่
ตัดเอง โอ
ตัดเอง
บ่ต้องกินเหล้า
้ตัดเองก็เป็นเนาะ
บ่ได้กินเบียร์ อดเอา อันมีโทรศัพท์เยอะตัดออก นี่กินกูก็ตรุบุตตัดออกตัดออก อยากได้เฮาไปซื้อมัด มัด เงิน มาแรงไปเอาปลาดุก ปลาดุก เงิน มอง มองอีชกมี เอาชื่อแล้วเอาฝากไว้หั่นไปแรงก่อนจิไปเอา อันเอาหมดโอ้นี่บ่มาปุ่น นี่บ่ได้มาไปไปเฮือ
เออ
ปลาดุก ปลาลิ้น
อืม
นี่บ่ดูดูดูอักเจ้า แย่ อิมโบอิมโบอิตา เขาเจ็ดอาหือ นี่นี่นี่ จบ ดูมองมองอักไปหูโย โยบ่กุลุบ่กุลุบ่ จักละแม่ ตาอักเจิงก็จ้าอิมโบตนะอปะเขาอามัด ตอนตาอักหูล่าโยอิเชะอิเจาะเจาะกุอิเชะ ละแม่อิเชะ มองเก้ากูมี
อืม มาบ่คำน้อย
มองเก้าสองหัว
สมมุติ สมมุติได้เมียใหม่นี่พาพาเมียมามานี่บ่ มาบ่
เออก็มาหมดแหละ
มาเมื่อเนาะพาเมียมาละมาเนาะ
อืม อืมได้ได้เมียใหม่แล้วก็มา
ตาแม่
อืม
นี่
ตาแม่ตนามอง
อืม
อ้ายก็มา
น้นตนาจักกาจัก
เฮาก็มา
อืม
เกี้ยญาอาชื่อ
เนี่ยมาชุมกันดีๆกินเหล้ากินเบียร์แล้วก็
อืม
นอนอยู่นี่ <laughs> นอนนี่ก็
อืม แต่ว่า
ดีใจก็ดีใจอันบ่ดีใจก็
มันเป็นอย่างเนาะ
ตัวเมื่อหันนั่นแหละ
อืม
เอาตัวเมื่อหัน
อืม
เอาเมื่อหันแล้วก็นอนอยู่นี่เอาเป็นเมียใหม่ก็นอนอยู่นี่
อืม
เด้อก็นอนอยู่นี่
อืม
บ่แม่นผิดกันบ่แม่นเฮาว่าสิมอง
อืม
นั่น
อืม
อันอยากได้แง่ก็บอกมันหัน
เห็นผู้สาวนี่ เห็นผู้สาวนี่ไปถามเลยมักบ่มักไอ้บ่อันนี้วะ
เอออัน
เออเฮาว่าอันใดเฮามักเขาเฮาว่าใดไอ้มักเด้ออันนี้วะ
เออว่าถามเฮาว่า
เออ
อัน เออ ว่า เออเฮาทำอันมียิงหันมักคุยบ่
เออ
เออว่าอ้ายเฮามักเจ้าบ่ว่าเออได้ก็ได้ก็แล้วเนี่ย
อะไรนะเอาเลย
เออ เอาโลด
<laughs>
อันเมื่อเช้านี้
คือกัน
อายว่าว่าชี้เด้อเขาจะลักงานเบิ่ง
แต่ว่า
อันนี้ อันนี้ อืมอายนี่จะหาลมพระเจ้าน้อง น้องนี่น้องมาล้มอาย ว่าเออได้ เอาเงินอ่ะฮะ จุบเลยเรื่องก็แจะเลย
เอ้ย
เลยเลยเลย
แจะเลยแล้วก็ออกมา เงินเงินก็คือเขาอย่างไร ซื้อแก้ซื้อขนม ซื้อยาสูบอ่า
ขึ้น ขึ้นไปบ้านเก่าเห็นเห็นอีนูนบ่เห็นอยู่เนาะ
อืมก็เห็น
อีนูนอยู่น้ำอีนกบ่
อืมอืม
อีอีนูนอีนกอีเอกเนาะ
อืม
อีวาดเนาะเอออยู่เทิงเนาะ
อีว่า
อืมอยู่เทิงนะ
อยู่เทิงบัดนี้จะพุ่นหู
นี่มีมาแล้วมาแล้ว
อืม
มานี่เขาออกไปพุ่นไปห้วยชนะ
ออกไปห้วยน้ำส้มพุ่น
ห้วยชนะเขาก็ตกอยู่แปะห้วยน้ำห้อยนี้
อืม
ห้วยน้ำห้อยแปะห้วยห่าง
อืม อืม
ห้วยห่างแล้วออกไปหาแปะบรรณคำ บ้านเฮาก็อยู่แปะบรรณคำพุ่น
อืม
บ้านคำโพ้นเฮาปลูกดีดีคือซ้ำนี่แหละเฮาปลูกขึ้นเอี้ยว
เอออยู่อยู่หลายคนบ่
บ่คนเดียว
อยู่ผู้เดียว
อืม
เออ
เป็นแม่เฮาอีมี่นี่นอนอยู่นี่
เออ
นอนบ้านเนี่ย
อืม
นี่เฮามายามเบิ่งเป็นแม่กับมายามเบิ่งลูก
อืม
นี่ฮะ
ถ้าว่าจะไปอยู่พุ่นก็ไปอยู่พี่กับอยู่เนาะ
เอออยู่นี่ก็อยู่พุ่นอยู่พุ่นบ้านนาแว่นพุ่นน่ะ
อืม
แปะบ้านนาแว่นบ้านน้ำปุ้ย
<laughs> กลับไปกลับมาเมื่อย
อืม
<laughs> บ่บ่เมื่อยหรอก
บ้านน้ำปุ๋ยเนาะ
เออบ้านเฮาอยู่บ้านน้ำปุ้ย
อืม
บ้านน้ำปุ้ยอัน
ไก่อยู่ได้เนาะ
เออบ่ไกล
บ่ไก่เนาะเฮาลัดไปนี่ไก่อยู่เนาะ
อืม อืม บ่ไกลลัดไปนี่ก็บ่ไกล
อันลัดไปนี่ก็บ่ใกล้แปะบันน้ำปุ้ยแปะมันเฮ็ดกองเยอะๆให้นั่นแหละเฮ็ดคำบุญนั่นน่ะ
กองใหญ่ๆหัน
หมู่หม้อนี่
กองใหญ่ไปลงอยู่กาเฟตอันแปะกาเฟตหันก็ได้แปะบ้านน้ำปุ้ยใหญ่
อืม
อันไปฮอดบรรณเวนหันไกลบรรณเวนหันไปฮอดบันยิ้มหันนี่ก็เฮ็ด คำบุญหันคำบุญของเข้าหันนี่ก็ ลองต่อหันทางหัน ย่างไปแม่นแหละเฮ็ดกองเยอะๆคำบุญกองเยอะๆหันน่ะ หม้อน่ะชื่อกันหันอยู่หันน่ะ
อืม อืม
บ่ไกล
บ่ไก่เนาะ
อืมลัดไปหัน ทำอาทิตย์ก็ได้เอาเลย
เออเนาะ อ่ะเปลี่ยน <laughs> น้ำเข้าปากแล้วเปลี่ยน <laughs> เรา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้จี้
กินไล่นี้อาจิ
กินไล่นี่กินไล่นี่ปากบ่เป็น
เอามาไอ้คุณ
กินไล่อาจีออกมา
ไอ้จี้คุณไปเก่งบ่มีบ่มีไอ้จี้
แก่นกน้อยพี่น้อง สบายด
ไปดิ
ี
กินไล่อาจีออกมา
เออ
เนี่ย
แม่นบ่
แต่ไอ้เท่ไอ้เท่ก็ตักคำน้อยแอ
อัน เห็นบ่ เห็นอาจีบ่
แล้วก็ตอนตอนตอนนี้ตอนได้จบแต่ไอ้จี้ ตลอดที่คุณ
เนาะไอ้ชื่อไอ้ชื่อ
เนี่ย อย่า กินเหล้าแล้วมันมักออกมาหา
แล้วอีคุณนี่เว้านำอีนกนี่กับเป็นพัวกับเป็นเมียยามันเนาะเว้ายอกเนาะอีคุณนี่มักยอกเนาะบ่เป็นหยัง
มาหาดู
แม่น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 คุณมักยอก
อืม เนาะลูกลูกอีบุญนำมาฮักแคทเนาะและอีคุณนี่เว้ายอกเมียโตได้บ่
<laughs>
เนาะบ่เป็นหยังแหละ
ไอ้บุญนำลมโทรศัพท์อยู่ไอ้
อืม อืม
ลมเวียกอยู่
บ่เป็นหยังอืมลุมเสีย
อารมณ์เยอะ
อืมบ่เป็นหยังแหละเว้ายอกซื่อๆ
เขาว่าตัว
อีคุณมา
ตัวอา
บ่เป็นหยังเนาะ
ไวยอก
จีเป็นตัวพี่
อืม
<laughs>
อาจีเป็นตัวพี่
เออพี่
เออ
คือบ้านนี้นะก็ร่วมกันนะก็บ่เป็นหยังเนาะ
ไอ้ชื่อผู้ไอ้ชื่อผู้อีนก
เออ
อากเอาบ
แท้แม่ เออ่เฮาเป็นเมียอันนี้ผัวสองผัวทำรถ
แม่ก็ แม่ก็อักเอเทงตุล แม่เนี่ยอักเทงกด อักเทงกดอิตาบุญนำ
เป็นนาย
เป็นนาย
อีชุกนี้นะเอาเงินเงินสี่สิบพัน
ที่พัน
อืม
สิบพันนี่เป็นหัดแปดสิบ
อืม
ถ้าเบิ่งเงินแดง
นำเพิ่นหันว่าช่องบางก็ช่องบางบ่บ่ช่องบางแพงก็เอาบางนึงเนาะ
อืม
เอาบางก็เอาบางนี้
นำเพิ่น บ่แม่นตัวนี้เฮ็ดอันเฮ็ดแท้เอาไปชื่อเด้อก็ได้
อืม อืม
ได้หมดเนี่ย
นำเพิ่นพุ่น
เจ้าขายเนาะ
อืมเขาขาย ปิดคุยุคือคือกัน
เออ
แล้วทำเบิ่งนำเพิ่นหันแพงก็
มีอันอันทึกอันแพงเนาะ
อืมถืออันแพงก็เขาเอาเบื่อเยี่ยวก็เอาเบื่อเยี่ยวอันเอาไล่ก็เอาไล่เอาไล่ก็
เอาไล่ก็
ทำเบิ่งดูคันหรือลุงเพชรท่านก็ได้
ได้
อืมเงินที่กลับคืนบ่เอาหื้อแล้วกลับคืนมาชื่อยอมมวยหันเต็ม
เออ
โอ้ที่เบอร์แชนแท้ชื่อยอมมวยป้อถูกสิบพยอนสิ
แม่นหลายปะ แม่นแม่นอย่างยำมวย
ยอมมวยยิงเย็ดเย็ด
เออแก๊ปแก๊ปเนาะ
ปืนแก๊ป อืมชื่อลูกว่านได้กับแต๊บแด้ยอมมวยได้
เออ ได้หลายเนาะ
อืม เดี๋ยวยันจะไปยับเบื้องยันทึกชันตุมูบ่มีหันยิ่งนะ
เฮาไปใช้แฮวหมูทางนี้ก็หลายหังนี่
อืม
อยู่ทางนี้น่ะ
อืม
อีแปะบรรณอุ้มเฮาใช้สี่ลัง
อืม อืมสี่แฮว
แล้ว
อืมชื่อแฮว
นายต่างแขวงก็มา
ชื่อ
เออ
เนาะ
แฮว
มาแล้วเขาบอกไปซื้อชายแฮวทึกบ่
นี่เหรอ
ล่ะมันทึกมันขาดมันตุมูเขาบ่มาแล้วเขามาตุมีแล้วเขากัดเออบ่ได้ชื่ออันนี้ประเทศนี้บ่มีชายเล็กบ่
อันชายเล็กให้กะจิเอาได้
มีที่ใช้อ่อนใช้มองอืม
นี่บ่มีชายเล็ก
อันได้น่ะยิงเบื้องใต้เลย เอา
เออ
เป้มา
คือนายต่างแข่งปะโถได้เงินร้อย
ไป
ตัดเขาบอกว่าตัดนี้ตัดนี้ตัดตัด
กันหมูนะ
ย่างตีนตั้งมือย่างแห้งนี่เชื่อพยางหันบ่หาปาดบ่
เออ
บ่
หมูป่าหั่นเนาะ
มีมีคน ยามันย่างแห้งนี่เชื่อพยางหัน
อืม
ที่ โจนี่เนี่ยย่างมามาค่ายอีบุญนำ เอาตึมอีบุญนำได้เงินร้อย
ได้ร้อย
แล้วก็เป็นอันนี้กับอันนี้กับอันนี้ นี่กับนี่ เอาคือนายต่างแพงโอ้ ได้เงิน เงินบาทบ่มีก็นายต่างแพงนะ
เงินละต่างแขวง
เงินบาทแด่กับเงินเชนแด่
เลย
ไปเบื้องมันคาดมันเข้ากัดใช้
มันคัด ทางนี้เขาก็กัดชาย
มันตุมี
ตุมี
อืมตุมี
ตุลิงก็มีทว่า
บ่แม่นทุกข้างบ่แม่นตุลิงอะไรตุมี
แล้วทว่า
มันเขาเฮ็ดเพิงกับเฮ็ดฝุ่นโคนนะฮะ
อืม
ทว่า
เขาเอียกคือ
มันอย่างทว่า
ทว่า
หมี หมีวะทว่า
มีก็เอิ้นเอิ้นมีคืออัน ตุมีเขาก็อยู่หันเขาเห็นตามตู้
มันทึกใช้ใช้แห้วโอ้ทึกนะเขากัดบนคันแดเขากัดเขาลากไปเข้าไปเจออยู่หัน
อืม
มันเขากัดชายขาด อันบริทันไปอันทันไปก็ได้ไปเอามา
อืม
อันนี้อยู่นี่ควันเฮ็ดนี้
อยู่พุ่นเขาก็ได้เอามาตุนูบักลีลอยเนี่ย
เฮ็ดนั้น
หมูหลายเนาะ
อืม
ดูหึงเจิบลายมือลายคืนไปเบื้องเอาขาดแล้วไปแล้ว
เลย เนาะก็ได้ความรู้เนาะการไปอยู่ป่า สติ๊กมาแล้วบ่สติ๊กนี่
สิมาติ
เลย ไปเรียนนำสติ๊กเนาะ
ไปนี่นำลูกสาว
อ้าวลูกจอมให้หยังลูกจอม หึ ลูกจอมให้หยัง เป็นหยัง
แต้ม
เออเป็นหยังคือเฮ็ดเครียดอยู่ฮะ เป็นหยังลูกจอม
โอ้
เอ้าเฮ็ด
ต้มหมดเบอร์ต้มหมด
ปิ้งกินแม่ลูก
ยงเป็นหยังยง
ปิ้งกินแซ่บก็
อืม
อ้าวน้องจอมให้ยังนะ
จังหวะ
เอาแป้งใส่เอาเลขเอาเลขเอาเลขมันตุกกบ
ลีกุบ
เออเลขกบ
ลูกจอมเป็นหยังเครียดบ่จอมเป็นเครียดเออ
บอกนี่บอกกินนี่บอก
เออย่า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 
มันแป้นนี่มันกินนี่มัน
เออย่าย่าย่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กินบ่ได้
เอ้า อันอันนั้นนั่นเนี่ย
ลิ้นมันกินบ่แซ่บเด้
พาทำหมด
เออ
น้องจอม
อ่ะบ่บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังเนาะไปไปเบิ่งสติ๊กสติ๊กเอาบางเมียงมาไปเบิ่งสติ๊กกินมื้อ
เออ ว่า น้องจอมบ่ไปน้ำไอ้ซุกบ่ ไปบ่ เมื่อน้ำไอ้ซุกได้
โอ้สติ๊กมาแล้ว
ไปได้
อืม
เออ
บ่
กินเบิ่งดูกินเมียงนี่แซ่บบ่
มันก็ได้ชิบลง
น้องติ๊ก เกลือดิ
โอ้
เมื่อน้ำไอ้ซุกบ่
เกลือก็แต่หุ่นนั่นน่ะ
คือเอาหลายแท้
เกลือเชื่อ
เอ๊ะซอกเอาแม่อีกคุณก็ซอกเอาอยู่นั่นซอกเอาอยู่นั่นนี่
เกลืออยู่หุ่น
ซอกเอาอยู่นั่น
เนี่ยเกลือนี่นะ
เออ
เอออันนี้ก็คือเมี่ยงบ่มาคุณอันนี้เมี่ยงเนาะ
อืมอมเมี่ยงเนี่ย
เออ เด้ สาลีมาแล้ว สบายดีสาลี
แตงว่าเด้
แต่ว่าก็อยู่
แต่ว่าแทบบ่มี
เอาไปเอาพุ่นแตงว่านะไป
คนไทยเอาคนเอาไปหมด
อืม เลยเลย
อมเมี่ยงนี่
เฮา เฮาใส่เฮาใส่แต่เกลือนี่บ่ได้บ่
น้ำเขาเด็ก
อืม ให้ดูให้สาลีกินหน่อยดู เอ๊ะนะสาลี
เบนเนาะ
เมียนว่ะ
เฮาล้างน้ำแล้วเป็นโมเมนต์
เออ มาคำน้อยได้ให้มาคำน้อยซิมหน่อยดู ฮะมาคำน้อย อันนี้ก็คือเมียงเนาะเมียงนี่
เรื่องน่ะ
แม่นอันนี้บาสติก
มันนั่งอยู่เนี่ยบ่เป็นหยังหรอก
อันนี้เป็นบางเมียงมันบาสติกเออเดี๋ยวพี่น้อง เพิ่นจะเป็นแบบซาเนาะซาเพิ่นยัดยัดยัดเข้าไปพี่น้อง และเพิ่นกระดองไว้มันออกมาเป็นแบบนั้น ถือว่าเมียงนี่แม่น สุดยอดเลยเนาะสติกเนาะ แซ่บกว่าหมู่
แซ่บ
เออ
เกลือ
แซ่บกว่าหมู่เลย
ไปบ่มือหาหญ้าบ่มือแรง
ไอ้แม่บ่เฮ็ดที่นี่
อันนี้
นี่แล้วเมื่อบ้าน
ยงมือหาหญ้าไปมือแรงปะ มืออื่นมาปะ
กับพ่อแม่กับอันวัดกับ อันพ่อพ่อเออันคนไทย
เราอยู่ที่ป้าบ่
นอกจุ่ม ตอนที่พ่อไปซื้อเอาจุ่มมัดหนึ่ง
สามีไปใส่สาลีสามีไปบ้านบ่ สามีเข้าไปในเมืองบ้านเนาะ
ชอบเบิ่งผ้า
ก็โตโตยังตัวมดตอมอยู่นี่
ห้า
เออเออเออยังใต้อยู่เออเออเออให้แห้งยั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 ง เออเออเออ นี่นี่บนคิวนี่นี่นี่ตัวมดนี่ เออเฮ้ยยังยังยัง นี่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 เบิ่งมาส่งให้นี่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  นี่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  นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่
หมด
เอาไอ้
เด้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 อย่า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 
อยากอาดิชุก อีชุก ดูสิ
เออเขาไปบ้านคุณเนี่ยเป็นฮีใหญ่ชาวพี่เฮ้อ วะ มันอายเขา
บ่ไอ้
ไอ้หัวไปไอ้
เนี่ย อีชุกก็คุยง่าย
ลูกอ่ะเป็นไง
เนี่ยอีชุกคุยง่ายเออเออ
เอาเอาที่ตัดมันได้ครึ่งหนึ่งเอามาครึ่งหนึ่ง
เลยเลย
อันนี้แท้บ่มี
ก็บ่เห็นเด็ก
อันนี้แท้บ่มีแป้งนัวจักอันนั่นแหละบ่มีมีจิเกลือ
เลยเลยเลย
เอา
โอเคได้แล้วเห็นได้แล้วหลายแล้วเนาะใส่น้ำกัน เลย แซ่บเนาะโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 เออละ ไอ้ชุกแซ่บ
โดยโดย
แซ่บ
ไปเดี๋ยว โดยโดยโดย เดี๋ยวพี่น้อง เปิดกำลังคนลังเบียร์
ยังจากหลังเลย เกี่ยวไปกันเลย หลัง เกี่ยวมาไปเช็ดวันนี้
<laughs>
ลูกไม่ได้เอามาจากหลังเด้อ
โอ้ระวังถึกรถเด้อระวังถึกรถอันเด้อมาเนาะระวังถึกรถโดยโดยค่อยๆเด้อ โดยโดยโดย พี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังขนลังเบียร์เนาะขึ้นมาหลังจากที่ว่าเฮ็ดดอก โอเค แต่พี่น้อง เพิ่นกำลังขนลังเบียร์มา เนาะ อ่าหลังจากที่ว่าเฮ็ดดอกเนาะหวานซืนนี้ ลังเบียร์มาใส่รถเพิ่น ก็คือ พ่อคิงนั่นเอง